มื้อนี้มาปล่อยน้ำใส่บักเขือจ้า ทดสอบเพิ่งเจาะน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ เพิ่งเสร็จติดตั้งมื้อวานนี้ค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งความแรงของน้ำปล่อยใส่บักเขือจ้า มื้อนี้เสด็จย่า คุณแม่ มาเสียหญ้า บักเขือจ้า คุณย่า เสด็จย่า เสด็จแม่ น้ำค่อนข้างแรงอยู่จ้า มื้อนี้แดดดีอยู่จ้า น้ำแรงอยู่จ้า น้ำออกเต็มท่อเลยจ้า อันนี้ปล่อยลงสระจ้า นี่ก็จะมาปล่อยใส่ป่าบักเขือจ้า บักเขือแห้งแล้วจ้า มาปล่อยใส่ป่าบักเขือให้ชุ่มชุ่ม อันนี้ท่อบ่พอจ้า ต้องดัดแปลงเอาจ้า กำลังสิสดชื่น